เข้าไปเข้าสู่ระบบด้วยมือถือนะคะ คลิกตรงเลขหนึ่งให้เป็นเลขหกหกนะคะ เลือกคำว่า Thailand ค่ะ เสร็จก็ใส่เบอร์มือถือนะคะ คลิกคำว่าลงทะเบียนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ กรอกรหัสกราฟิกค่ะ เราจะให้ใส่รหัสยืนยันจาก เอส เอ็ม เอส นะคะ มันจะเด้งขึ้นมาผ่าน เนี่ยค่ะ หนึ่งหนึ่งหกสี่สี่ห้า นะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ หนึ่งหนึ่งหกหกสี่ห้า นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่คลิกคำว่าขั้นตอนต่อไปค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ใส่รหัสผ่านที่เราอยากจะตั้งนะคะ ตัวแรกให้เป็น เอ่อ ตัว ตัวใหญ่นะคะ เค เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ คลิกคำว่าลงทะเบียนค่ะ ข้างบนข้างล่างต้องเหมือนกันนะคะ แล้วพอเสร็จนะคะ มันจะเข้ามาหน้านี้ค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เอ่อ คุณลูกค้าก็จะเข้าไปเพิ่มแบบ Wi-Fi นะคะ คลิกด้านบนนี้ค่ะ เพิ่มอุปกรณ์กล้องสมาร์ทค่ะ แล้วก็เลือกสแกน คิว อาร์ Code นะคะ คลิกคำว่าอุปกรณ์ปิด เอ่อ ให้เปิดอยู่ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้กรอกรหัส Wi-Fi ของเรานะคะ ที่เชื่อมต่อแต่แรกอะค่ะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ที่เราใช้ Wi-Fi บ้านอยู่ แล้วก็กรอกรหัสบ้าน Wi-Fi ของเราค่ะ ให้จำรหัสผ่านไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็คลิกขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็เอากล้องนะคะ มาส่องกับ เอ่อ ใน ในมือถือของเรานะคะ ให้มันดังนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะดังอย่างนี้นะคะ พอดังเสร็จปุ๊บนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกคำว่าคุณ ได้รับ
Please wait for Wi-Fi connecting.
อ่า ได้ยินสัญญาณคลิกตรงนี้ค่ะ คลิกเลยค่ะ พอคลิกเสร็จนะคะ รอสัญญาณเชื่อม
Please wait for internet connecting.
ให้อุปกรณ์อยู่ใกล้กัน
ให้อุปกรณ์อยู่ใกล้กันก่อนนะคะ พอรอสัญญาณเชื่อมนะคะ
Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
เนี่ยค่ะ พอสัญญาณเชื่อมแล้วให้คุณลูกค้าเลือกห้องที่เราติดกล้อง wifi ได้เลยค่ะ อ่ะ คลิกหนึ่งครั้งสมมุติว่าเป็นห้องห้องนอนนะคะ ก็เริ่มทดลองใช้งานค่ะ แล้วก็คลิกตรง อ่า เริ่มหนึ่งครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปตรงนี้แล้วก็คลิกคำว่าตกลงนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าจะเป็น เอส ดี ก็ให้เลือก เอส ดี card ที่เราใส่แต่แรกนะคะ ขึ้นลงได้ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเลือก เอส ดี card นะคะ ก็ไปที่เล่นนะคะ คำว่าเล่นนะคะ แล้วก็ อ่า เลือกตกลงก่อนค่ะ ตกลงก่อนค่ะ แล้วก็ไปตรง เอส ดี card ตรงนี้นะคะ เนี่ย วิดีโอก็จะอัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ memory ไปนะคะ โอเคค่ะ